วันนี้เราจะมาบอกกันว่าทำไมเราถึงเกลียดโถส้วมหนึ่งเพลงมันน่ารำคาญอะ แบบ คือได้ยินทั้งวันเลยอะคือแบบขึ้นรถตู้โรงเรียนใช่ไหมขึ้นรถตู้ไปอะเด็ก อนุบาลอะเด็กประถมต้นๆอะอยู่ข้างหน้ามันร้องทั้งวันเลยคือแบบ มันมันน่ารำคาญอะเข้าใจไหมแล้วเพลงมันแบบ ไม่มีสาระอะไรเลยอะมันมันวนเป็นมันวนไปวนมา คือมันหนวกหูไงไม่รู้อะแล้วก็สอง มัน gross มากคือ อันนี้ไม่ได้จะมาด่าหรืออะไรนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ มีหัวคนออกมาจากส้วมอ่ะ เออ มันแบบ what the heck และอย่างสุดท้ายก็คือ มัน แบบ มันดู แบบมันดูเด็กน้อยเกินไป ไม่ได้จะด่าเราก็เป็นเด็กเหมือนกัน แต่ว่ามันแบบ ก็คือเมื่อก่อนเราก็ชอบดูนะ พวกอุลตร้าแมนอะไรเงี้ย แต่ว่ามันแบบ ส้วมสู้กับทีวีอะไรเงี้ยมันก็ แปลกๆดีเนาะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้จะด่าอะไร แล้วก็ต่อไปนี้นะครับ คนที่ชอบดูโถส้วมไม่ต้องมาด่าอะไรนะ ก็คือชอบก็ชอบไปเลยครับ ผมไม่ได้เกี่ยวกับคุณ ผมไม่ได้ไปด่าคุณนะครับ ก็ จะชอบก็ชอบต่อไปเลย ไม่เป็นไร เราแค่มาบอกเฉยๆว่าทำไมเราเกลียดโถส้วม